ครับท่านผู้ชมทุกท่าน แล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่อง Evolution BA ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Ippo Rework กันนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบโคตร perfect เลย ซึ่ง Ippo ซึ่งผมก็ไตร่ตรองแล้วว่า ถ้าเกิดผมมี Hitman ที่ต่อยเร็วอยู่แล้ว แล้วโครนอสผมแบบใช้โฟกัสมันก็ต่อยพอๆกันกับ Hitman แต่ก็ดีกว่าที่มัน dash ไกลกว่า ซึ่งทำให้ผมก็เลยคิดว่าใช้ Ippo ดีกว่า ซึ่ง skill นี้ก็คือ Damn Zero นั่นเองครับ จะเป็นการหลบ และดูเหมือนใช้ได้เรื่อยๆด้วย อ๋อ อ่ะ ซึ่งเราจะไปดู skill แต่ละอย่างของมันกันเลย ครับ มา ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้ว่า skill มันทำอะไรได้ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น Ippo มา skill มันก็จะคล้ายๆของโกสนิดนึง คือการต่อยแล้วมันจะเพิ่มอันนี้ให้ มันจะรี cooldown skill เรามาดู skill จริงของมันกันเลยนะครับ โอ้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เหมือนว่าต้องให้ศัตรูต่อยก่อนหรือเปล่ามั้งนะครับ มา ขั้นที่ 1 เริ่มโยก ขั้น 2 ขั้น 3 นี่ครับ มันจะเป็นขั้นๆไปครับ ให้เราจับจังหวะขั้นมันดีๆ มันจะมีเสียงออกมาด้วยครับ เสียงมันของมันจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ มา ขั้น 1 เริ่มโยก ขั้น 2 เราจะพุ่งเข้าไปหาตัว นี่ครับ สุดแค่ขั้น 3 ครับ